วันนี้ล่าสุดค่ะสื่อต่างประเทศของกัมพูชาได้รายงานว่าธุรกิจใหม่ของกัมพูชานั้นกำลังถูกจับตาจากทั่วโลกเนื่องจากสนามบินใหม่ของกรุงพนมเปญมีแนวโน้มที่จะเปลี่ยนเมืองให้กลายเป็นสิงคโปร์แห่งใหม่ โดยล่าสุดค่ะสนามบินนานาชาติเตโชตักเมาเขาบอกว่าอาจจะสามารถเปลี่ยนจากกรุงพนมเปญให้กลายเป็นสิงคโปร์แห่งใหม่ของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้ตามรายงานของ Daily Express ซึ่งเป็นหนังสือพิมพ์จากสื่ออังกฤษโดยสนามบินนานาชาติเตโชตักเมาหรือ TIA โดยขณะนี้กำลังก่อสร้างและใกล้จะเสร็จสิ้นงานก่อสร้างในเขตตากเมาจังหวัดกันดานราชอาณาจักร กัมพูชาโดยเป็นโครงการที่พัฒนาสนามบินขนาดใหญ่ที่คาดกันว่าจะสามารถเปลี่ยนแปลงกรุงพนมเปญเมืองหลวงของราชอาณาจักรกัมพูชาให้สามารถกลายเป็นนิวสิงคโปร์หรือว่าสิงคโปร์แห่งใหม่ของภูมิภาคนี้ได้โดยนี่คือบทความที่แสดงความคิดเห็นจากสื่อ Daily Express ซึ่งเป็นสื่อดังของประเทศอังกฤษ โดยทางด้านสื่อของกัมพูชาได้บอกว่าบทความนี้ได้ตีพิมพ์ออกมาจากอังกฤษเมื่อสองวันที่ผ่านมาโดยบอกว่าการเติบโตอย่างรวดเร็วของสิงคโปร์ในฐานะผู้นำทางด้านโลจิสติกระดับโลก ที่เชื่อมโยงเศรษฐกิจระหว่างทางด้านตะวันตกและตะวันออกในช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมาโดยในปัจจุบันนี้ประเทศกัมพูชาก็พร้อมสำหรับการปฏิรูปครั้งยิ่งใหญ่ในฐานะสื่์กลางทางด้านโลจิสติกสํสำหรับการค้าและการท่องเที่ยวระดับโลกหลังจากสร้างสนามบินเตโชแล้วที่มีมูลค่าการก่อสร้างสูงถึง1.2พันล้านดอลลาร์สหรฐัฐโดยในรายงานค่ะบอกว่าการดำเนินการเต็มรูปแบบ ของสนามบินเตโช อาจจะมีแนวโน้มที่จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจให้กลายมาเป็นผู้เล่นหลักในภูมิภาครวมถึงขับเคลื่อนการเติบโตของเมืองหลวงนั่นก็คือกรุงพนมเปญให้เทียเทยมกับประเทศสิงคโปร์ซึ่งเป็นประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียนออตรงนี้นะคะตั้งแต่กัมพูชาเนี่ยมีการเปิดสนามบินใหม่นั่นก็คือสนามบินนานาชาติสียมเรียบอังกอร์ที่ตอนแรกมีการเปิดตัวด้วยการนําหมูกระชะไปกินในสนามบินแล้วก็เชิญชวนชาวคาเมรไปขึ้นลง ืองบันนดเล่ไซึ่งไม่นานมานี้น่าก็ยังมีคนไปรีวิวอยู่เลยว่าที่สนามบินนี้ทางทางที่เพิ่งสร้างมาไม่กี่ปีแต่บรรยากาศนะ่ะก็ค่อนข้างจะเงียบเหงาเรียกว่าแทบไม่มีผู้โดยสารมาใช้บริการที่สนามบินนี้เลย และตอนนี้ยังสร้างสนามบินใหม่อีกนะคะอะเรามาดูต่อค่ะโดยในรายงานหน้ายัางบอกอีกว่าสนามบินเตโชจะติดอยู่กับกรุงพนมเปญเมืองหลวงของราชอาณาจักรกัมพูชาที่เตรียมจะก้าวขึ้นเป็นสนามบินที่ใหญ่เป็นอันดับ9ของโลกโดยจะมีการเปิดให้บริการภายในครึ่งแรก ของปี2,568นั่นก็คือปีหน้าค่ะโดยนี้เป็นการรายง,งานล่าสุดจากทาง Daily Express ที่สื่อต่างชาติของคาเนแนนำมาลงเอาไว้และเขาบอกว่าในขณะเดียวกันในรายงานของสื่อต่างชาติระบุ ว่าถึงแม้ประวัติศาสตร์จะเต็มไปด้วยเรื่องราวความขัดแย้งต่างๆรวมถึงความยากจนแต่ว่าประเทศกัมพูชานั้นยังคงเป็นประเทศที่มีความงดงามทางธรรมชาติและวัฒนธรรมที่มากมายเช่นเดียวกับเศรษฐกิจของกัมพูชาที่ตอนนี้กำลังเติบโตอย่างรวดเร็ว นอกจากนี้ค่ะยังบอกว่าปัจจุบันนี้กัมพูชามีเศรษฐกิจที่เติบโตเร็วที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และสูงเป็นอันดับที่3าในเอเชียเพราะฉะนั้นเศรษฐกิจในกัมพูชาป,ปัจจุบันก็แสดงให้เห็นถึงพื้นฐานที่แข็งแกร่งสำหรับการขยายตัวอย่างต่อเนื่องในทศวรรษหน้าโดยทางด้านหนังสือพิมพ์ The Daily Express ก็ได้เปรียบเทียบผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นจากการสร้างสนามบินเตโช โดยคาดว่าจะมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจของกัมพูชาในอนาคตกับการลงทุนทางด้านการบินครั้งใหญ่ในศูนย์กลางการค้าและการท่องเที่ยวระดับโลกเช่นเดียวกับสิงคโปร์และดูไบในประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตโดยเขาบอกว่าสนามบินชางงีนั้นเมื่อพูดถึงคือสนามบินที่มีชื่อเสียงมากที่สุดของสิงคโปร์ตั้งอยู่ขอบทางด้านตะวันออกของสิงคโปร์ที่ปีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการตั้งแต่เดือนธันวาคม ปีพุทธศักราช2524และปัจจุบันนี้ท่าอากาศยานชางงีของสิงคโปร์ก็รองรับสายการบินต่างๆมากกว่า100สายที่บินไปยังจุดหมายปลายทางในเอเชียออสเตรเลียแอฟริกายุโรปตะวันออกกลางและอเมริกาเหนือนอกจากนี้ยังเป็นศูนย์กลางการบินที่เปลี่ยนแปลงแนวโน้มเศรษฐกิจของประเทศได้อย่างมีประสิทธิภาพตามรายงานของเทเลเอ็กซ์เพ และในทํานองเดียวกันหากพิจารณาถึงสนามบินนานาชาติดูไบที่เป็นเมืองหลวงของสหรัฐอาหรับเอมิเรสมีการเปิดให้บริการครั้งแรกพุทธศกักราช2503หลังจากก่อสร้างมานานถึง10ปีได้สร้างงานกว่า400,000ตำแหน่งและมีส่วนสนับสนุนเศรษฐกิจของประเทศมากกว่า26,000ล้านดอลลา นอกจากนี้ค่ะยังบอกว่ากิจกรรมของสนามบินเพียงอย่างเดียวก็คิดเป็นร้อยละ27ของผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศหรือ GDP ของดูไบทั้งหมดในช่วงปีแรกๆของการดำเนินงานและในขณะเดียวกันนั้นหลังจากประสบความสำเร็จครั้งประวัติศาสตร์สหรัฐอารับเอมิเรสก็ได้เริ่มการก่อสร้างสนามบินนานาชาติแห่งใหม่ซึ่งมีชื่อว่าสนามบินนานาชาติอัลมักทูมที่เพิ่งก่อสร้างเมื่อไม่นานมานี้ โดยคาดว่าสนามบินแห่งใหม่เมื่อสร้างและดำเนินการเรียบร้อยจะเป็นสนามบินที่ใหญ่มากที่สุดในโลกและสามารถรองรับจำนวนผู้โดยสารได้มากถ,ถึง260ล้านคนต่อปีโดยตามการรายงานเปิดเผยของ Daily Express กรุงพนมเปญจะได้รับการพัฒนาหลังจากมีการสร้างสนามบินเตโชที่กำลังดำเนินรอยตามสิงคโปร์และดูไบโดยระบุว่าเมืองต่างๆที่ใช้สนามบินเป็นเส้นทางเชื่อมต่อระหว่า ว่า2ซีโลจะส่งเสริมการค้ารวมถึงการท่องเที่ยวซึ่งทั้งสองปัจจัยที่พูดถึงจะเป็นแรงผลักดันทําให้เศรษฐกิจของประเทศกัมพูชาสามารถฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็วโดยตามรายงานค่ะบอกว่าโครงการก่อสร้างสนามบินเตโชได้รับการประกาศอย่างเป็นทางการตั้งแต่เดือนมกราคมปี2561 และอยู่ระหว่างการพัฒนาใน3ระยะโดยระยะที่1จะแล้วเสร็จและเปิดดำเนินการได้ในช่วงต้นปี2568โดยจะทำให้สนามบินสามารถรองรับผู้โดยสารได้13-15ล้านคนและจะมีสินค้าสามารถขนส่งได้มากถึง1 7 5 0 0 0ตันต่อปีแต่ตรงนี้นะคะพอเห็นจำนวนผู้โดยสาร13-15ล้านคนแล้วก็กำลังคิดอยู่ค่ะว่าจะมีผู้โดย มาใช้บริการ ทางด้านการท่องเที่ยวหรือว่าผู้โดยสารที่เขาเอาตัวเลขมาจากอะไรกันแน่นอกจากนี้นะคะมาดูต่อค่ะเขาบอกว่าท่าอากาศยานเตโชจะเป็นท่าอากาศยานระดับสูงสุดที่ได้รับการยอมรับจากทั่วโลกโดยสามารถรองรับเครื่องบินขนาดใหญ่ที่มีความต้องการมากมายและมีรันเวย์ที่มีความยาวมากกว่า3,000เมตรจึงเหมาะสําหรับเครื่องบินโดยสารและเครื่องบินขนส่งสินค้าขนาดใหญ่ที่สุดที่ใช้ในการบินสมัยใหม ส่วนเฟสที่2ของสนามบินเตโชจะขยายสนามบินโดยจะมีการเพิ่มปีกทั้งสองให้กับอาคารผู้โดยสารโดยคาดว่าจะทำให้เรียบร้อยภายในปี2573และจะเพิ่มการรองรับผู้โดยสารประจําปีเป็น30ล้านคนส่วนในระยะที่ 3, ซึ่งเป็นระยะสุดท้ายสนามบินจะเติบโตเพิ่มมากขึ้นและสามารถรองรับจำนวนผู้โดยสารได้มากถึง50ล้านคน ภายในปี2,593 ซึ่งเทียบเท่ากับจำนวนผู้โดยสารประมาณ42ล้านคนต่อปีของสนามบินชางีของสิงคโปร์โดยเหมือนกับว่ากัมพูชานะคะจะบอกว่าสนามบินเตโชเนี่ยมีความจุผู้โดยสารได้มากกว่าที่ประเทศสิงคโปร์อีกค่ะแต่ว่าตรงนี้ก็ต้องดูด้วยว่าปัจจัยที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวหรือว่าผู้ใช้บริการที่สนามบินของประเทศกัมพูชาเนี่ยจะมาเนื่องด้วยเหตุผลอะไรโดยนอกจากนี้นะคะเขาบอกว่าสนามบินเตโช ของกัมพูชาได้รับการออกแบบแล้วก็สร้างขึ้นคล้ายๆกับสนามบินชางงีของสิงคโปร์อันนี้ไม่รู้ว่าเรียกว่าก๊อปปี้ได้หรือเปล่าแต่เขาบอกว่าสนามบินเตโชของกัมพูชาได้สร้างขึ้นโดยสะท้อนถึงวัฒนธรรมอันเป็นเอกลักษณ์และรถนิยมทางสถาปัตยกรรมของกัมพูชารวมถึงการตอบสนองต่อการใช้พลังงานที่ลดลงและมาตรฐานอาคารสีเขียวโดยหากเราพิจารณาจากสนามบินนานาชาติ เสียมเรียบอังกอตอนนี้ดูสถาปัตยกรรมด้านในเพื่อนๆคิดว่าเป็นยังไงบ้างคะและนอกจากนี้ค่ะเขาบอกว่าสนามบินเตโชจะได้รับการออกแบบอย่างพิเศษเพื่อให้หลังคานั้นมีลักษณะคล้ายกับป่าในกัมพูชาค่ะโดยเขาบอกว่าจะมีลำต้นที่ยื่นขึ้นไปบังแสงแดดด้วยกิก่งก้านแทนที่จะเป็นใบลำต้นจะทำด้วยเหล็กเหมือนกับงอกออกมาด้านนอกก่อตัวเป็นม่านที่กรองแสงได้อย่างอเมซิ่งนอกจากนี้เขาบอกว่าสนามบิน เตโชยังมีรูปแบบสถาปัตยกรรมของประเทศเป็นหลังคาฟางที่ทำจากต้นตาลน,นอกจากนี้ค่ะหลังคายังมีเทคนิคการระบายความร้อนจากการออกแบบโดยการใช้เทคนิคการซ้อนและช่องว่างระหว่างหลังคาในผนังซึ่งจะช่วยให้อากาศร้อนเนี่ยถูกผลักออกไปและดึงอากาศเย็นเข้ามาแทนที่โดยมีการใช้เทคนิคการทำความเย็นแบบธรรมชาติซึ่งคาดว่าสนามบินเตโชจะได้รับประโยชน์ โดยที่ไม่ต้องพึ่งผ่าเครื่องปรับอากาศภายในมากนักซึ่งอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่าที่เขาบอกแบบนี้หมายถึงว่าจะไม่มีการเปิดเครื่องปรับอากาศในสนามบินหรือว่ายังไงโดยเขาบอกว่ารายงานนี้มาจากหนังสือพิมพ์ Daily Express ซึ่งในขณะเดียวกันสนามบินของสิงคโปร์ในปัจจุบันนี้ถือว่าเป็นเศรษฐกิจระดับภูมิภาคและระดับโลกที่มีความแข็งแกร่งมากขึ้นเรื่อยๆ นอกจากนี้สิงคโปร์ยังมีโครงสร้างพื้นฐานท่าเรือน้ำลึกที่ครอบคลุมทำให้สิงคโปร์เป็นท่าเรือขนส่งที่สำคัญทางทะเลระหว่างประเทศรวมถึงการท่องเที่ยวทางเรือสำราญระหว่างประเทศอีกด้วยโดยสื่อกัมพูชาค่ะได้อ้างอิงถึงการเผยแพร่าจากสื่อ Daily Express ของอังกฤษบอกว่ามีการเปิดเผยเกี่ยวกับศักยภาพของโครงการฟูนันเตโชของประเทศกัมพูชาที่คาดว่าจะช่วยเพิ่มศักยภาพของประเทศกัมพูชา ในฐานะที่จะกลายเป็นศูนย์กลางการค้าทางทะเลข,ของภูมิภาคโดยมีการลงทุนพัฒนาคลองขนาดใหญ่ที่จะเชื่อมต่อเมืองหลวงพนมเปน กับจังหวัดแกบที่อยู่ชายฝั่งตอนใต้ของกัมพูชาโดยตั้งอยู่บนอ่าวไทยซึ่งวิธีนี้จะช่วยลดต้นทุนในการขนส่งผ่านท่าเรือน้ำลึกของซีฮนุวิลหรือท่าเรืออัตโนมัติซีฮนุวิลได้อย่างมีประสิทธิภาพนอกจากนี้ยังบอกว่าจะสามารถเปลี่ยนแปลงประเทศกัมพูชารวมถึงลดการพึ่งพาจากประเทศเพื่อนบ้านบอกว่านี่เป็นคำพูดของอดีตนายกรัฐมนตรีท่านผู้นำฮุนเซนแห่งราชอาณาจักร กัมพูชาโดยระบุค,ค่ะว่าการขุดคลองฟูนันเตโชนั้นในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าจะทำให้กัมพูชากลับมาหายใจได้เพราะจะช่วยให้ประเทศสามารถส่งออกสินค้าจากโรงงานต่างๆบริเวณริมแม่น้ำคงได้อย่างอิสระโดยไม่ต้องพึ่งผ่าประเทศเวียดนามอีกต่อไปโดยมีบางคนนะมาให้ข้อมูลค่ะบอกว่าปัจจุบันนี้กรุงพนมเปญมีเที่ยวบินประมาณ53เที่ยวบินต่อวันหากเปรียบเทียบกับสนามนบิสซวน มีเที่ยวบินประมาณ981เที่ยวบินต่อวันซึ่งถ้าเกิดหาร24ชั่วโมงยังได้40เที่ยวบินต่อชั่วโมงซึ่งประเทศไทยนั้นแค่2ชั่วโมงก็มีจำนวนเที่ยวบินมากกว่าประเทศกัมพูชาแล้วเพราะฉะนั้นคำเปรียบเทียบที่ว่า กัมพูชาจะกลายเป็นสิงคโปร์นั้นดูท่าทางจะยังห่างไกลเหลือเกินและที่สำคัญเดินทางได้แค่กลางวันส่วนกลางคืนมืดมากๆแล้วก็อาจจะไม่ปลอดภัยเขาบอกว่าสนามบินเนี้เปิดให้บริการแค่8ชั่วโมงเท่านั้นเองนะหากเข้าไปดูคอมเมนต์มีต่างชาติที่มาใช้บริการให้คะแนน1นเต็ม5เลยบางคนค่ะก็บอกว่าเท่าที่เห็นเนี่ยมีคนเอามาเปิดเผยแล้ว ขนาดสนามบินนานาชาติเสียมเรียบอังกอร์ล่าสุดเนี่ยยางแทบจะเรียกว่ากลายเป็นสนามปฏิบัติธรรมแล้วนะคะบางคนก็บอกว่าประเทศอื่นเนี่ยคนมาเที่ยวล้นเขาก็เลยสร้างสนามบินเพิ่มแต่นี่กัมพูชาเรียกว่าคิดใหม่ทําใหม่สร้างสนามบินเพิ่มเพราะว่าอยากจะให้คนมาเที่ยวสงสัยเนี่ยที่มีอยู่คงจะไม่พอก็เลยให้พี่จีนช่วยสร้างสนามบินเพิ่มเผื่อว่าจะมีเที่ยวบินแต่ว่าตรงนี้ก็ไม่ได้ดูสมรรถนาตัวเองเลย บางคนก็บอกว่าชาวกัมพูชาดีใจกันยกใหญ่เพราะว่าจะได้มีสถานที่กินหมูกระทะแห่งใหม่แล้วบางคนก็บอกว่าสนามบินเตโชอย่าเรียกว่าเป็นสนามบินในกัมพูชาเลยต้องเรียกว่าเป็นสนามบินจีนถึงจะถูกต้องบางคนคะ่ะก็บอกว่าอันดับแรกจะต้องพิจารณาก่อนว่าจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาใช้บริการเยอะแค่ไหน ตอนนี้คนในประเทศกัมพูชาย,ยังมีไม่ถึง10ล้านคนเลยที่เหลือก็หนีมาทำงานอยู่ในเมืองไทยแล้วก็หนีไปทำงานอยู่ที่ต่างประเทศแล้วแบบนี้นักท่องเที่ยวจะมาจากไหนอีกตั้งหลายสิบล้านคน บางคอมเมนต์ค่ะก็บอกว่าติดใจตรงที่ชื่อจังหวัดนี่แหละจังหวัดกันดานแค่ชื่อก็ไม่รอดแล้วพยายามจะเข้าใจแต่ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะสามารถทําได้จริงหรือเปล่าบางคอมเมนต์นะคะก็บอกว่าน่าจะเป็นสนามบินที่ได้รับความสนใจอย่างมากหากมีการปลูกพืชผสมผสานได้และมีการเลี้ยงปศุสัตว์ไปในทางเดียวกันบางคนก็บอกว่าเป็นไปตามกลยุทธ์ของจีนแล้วแหละเป็นการสร้างนี่ซึ่งอีกไม่นานก็อาจจะต้องเปลี่ยน สกูลเงินมาใช้เงินยวนตามสปปลาวไปแล้วบางคอมเมนต์ค่ะก็บอกว่าน่าจะนําเงินที่สร้างสนามบินใหม่ไปสร้างระบบสาธ,ธรารณูปโภคให้คนก่อนดีกว่าบางคนก็บอกค่ะว่าสนามบินสวยแต่ว่าถนนหนทางการท่องเที่ยวนั้นยังไม่ค่อยได้เรื่องส่วนสนามบินที่มีอยู่แล้วอยากจะรู้จริงๆว่ามีนักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาใช้บริการเยอะหรือ,อยังบางคนค่ะก็บอกว่าจริงๆเนี่ยดีไซน์ดูออกมาสวยมากๆเลยนะแต่ก็ต้องดูความเป็นจริงว่า สามารถทําได้เหมือนกับที่ดีไซน์เอาไว้หรือเปล่าเกรงว่าจะเหมือนคลองฟูน,นันเตโชจริงๆบางคนค่ะก็บอกว่า จีนเนี่ยเขาสร้างสนามบินให้โดยไม่ได้สนใจว่าจะมีคนใช้บริการหรือเปล่าแบบนี้อาจจะมีผลประโยชน์อะไรแอบแฝงอยู่ก็ได้นะบางคนค่ะก็บอกว่าถ้าเกิดเปิดมายิ่งใหญ่และมีผู้ใช้บริการปริมาณจำนวนเท่ากับปัจจุบันไม่ต้องคิดเลยว่าจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของกัมพูชาได้หรือเปล่าบางคนค่ะก็บอกว่าตอนนี้กัมพูชาเน้นกู้จีนมาสร้างแล้วถ้าเกิดว่าไม่มีเงินจ่ายคืนเดี๋ยวก็ต้องรอดูไป ท่านผู้นำคงจะมีการจัดการเอาไว้อย่างดีแล้วแล้วเพื่อนๆล่ะคะมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างเพราะว่าตอนนี้สื่อกัมพูชาสร้างข่าวที่ดีอกดีใจไปทั้งประเทศเพราะว่าสื่อของอังกฤษเดลรเอ็กซ์ได้ออกมาแสดงความยินดีว่าสนามบินเตโชซึ่งเป็นสนามบินแห่งใหม่น่าจะทำให้ประเทศกัมพูชานั้น เติบโตได้แล้วก็มีการพัฒนาเทียบเท่ากับสิงคโปร์เลยทีเดียวค่ะแต่ว่าถ้าเกิดดูการก่อสร้างตัวอย่างคลองฟูนันเตโชที่เพิ่งทําไปก็ดูเหมือนว่าโครงการนี้จะไม่ค่อยตรงปกเท่าไหร่นะคะยังไงก็อย่าลืมมาร่วมการแสดงความคิดเห็นที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะคะว่าแต่ละท่านมาร่วมกันวิเคราะห์แล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างสําหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามและรับชมสวัสดีค่ะ